การดูแลเด็กตัวเล็กๆที่มีหัวใจดวงเล็กๆเหล่านี้ จริงๆแล้วมันเป็นการรวมพลังแห่งความดีของทั้งทีมแพทย์และพยาบาลที่ต้องทำงานกันอย่างเข้มแข็ง
ซึ่งถามว่าเราทำอะไร เราทำทุกอย่างที่ดีที่สุดเนี่ยเราใช้ยาที่ดีที่สุดกับคนไข้ที่จนที่สุด ถามว่าทำนี้ได้ไงเพราะเนื่องจากว่าการสนับสนุนของภาคส่วนของมูลนิธิซึ่งก็มีกำลังที่แข็งแกร่งของทีมนูสกินคนที่สนับสนุนอย่างต่อเนื่องผมคิดว่ามันเป็นความสวยงามนะฮะที่มันมีอยู่ในโลกนี้
กว่า 26 ปี ที่นูสกินได้ร่วมสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด กับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก โรงพยาบาลราชวิถี เปลี่ยนในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ ให้มากกว่าการดูแลรักษา ห่วงใยทุกความหวัง เติมเต็มให้ทุกหัวใจด้วยหัวใจ สามารถเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจพลังแห่งความดีนี้ได้ ด้วยการร่วมบริจาค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเงินปันผลของท่าน เพื่อมอบโอกาส มอบชีวิตใหม่ให้หัวใจดวงน้อยๆ เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส และมีพลังในการใช้ชีวิตบนโลกที่สวยงามนี้ได้ต่อไป
I'll be a force for good, just like I know I should. I'll be a force for good and do all that I can.